สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุยกันนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าออกแนวซีเรียสนิดนึง พูดคุยกับคนคนหนึ่งนะครับ ขอไม่ออกนามเนาะคือเขาเพิ่งที่จะเริ่มจากสะสมโมเดล และคราวนี้ก็คือว่าคนรอบๆตัวเขาหรือแบบว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยกับการสะสมของเขานะ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเจอคำถามแบบนี้มาบ้างนะครับสำหรับคนที่สะสมโมเดลว่าทำไมถึงสะสมมันแพงเกินไปหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นคำพูดที่จะรุนแรงหน่อยก็คือไร้สาระแบบนี้ ซึ่งพอผมได้ฟังแล้วผมก็รู้สึก ก็เข้าใจเขานะ เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนที่สะสมโมเดล แล้วก็จะโดนเพื่อนล้อหรือว่าพ่อแม่ไม่เห็นด้วยบ้าง แต่เขาบอกกันว่าอย่างเพื่อนล้อ เพราะว่าเขาก็เห็นผมเป็นเพื่อนอ่ะเขาก็เลยล้อเฉยๆส่วนพ่อแม่เขาก็มองในมุมมองของเขาเนาะคือเจตนาจริงเขาก็แค่เป็นห่วงเรานั่นแหละว่ามันเป็นการใช้เงินที่ฟุ่มเฟือยกันไปหรือเปล่าสำหรับใครที่ติดตามผมมาสักพักหนึ่งจะรู้ว่าผมหมดเงินกับโมเดลไปค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆในช่วงแรกๆของการสะสมเนาะปีที่แล้วอาจจะไม่ได้สะสมอะไรมากขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าต้องเอาเงินไปทำในสิ่งที่ควรลงแรงก่อน ผมอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาไม่ใช่ว่าอยากจะแบบว่าสวนคนที่มาพูดจาออกแนว toxic หรือว่าแง่ลบกับคนที่เริ่มสะสมโมเดลหรือสะสมโมเดลตั้งนานแล้วถ้าถามผมทุกวันนี้พ่อแม่ก็ค่อนข้างที่จะถามผมอยู่นะว่ายังซื้อสิ้นเปลืองเหมือนที่ผ่านมาอยู่หรือเปล่าซึ่งผมก็กล้าพูดอย่างเต็มปากนะครับว่า ใช่ โอเคก็มาเข้าประเด็นก่อนครับในฝ่ายของคนที่สะสมหรือฝ่ายที่เป็นกลางนั่นแหละมันคือเรื่องของความชอบส่วนบุคคลหรือว่าเป็นงานอดิเรกซึ่งเรื่องพวกนี้ในยุคสมัยนี้มันแทบจะตัดสินอะไรใครไม่ได้เลยขอแค่คุณชอบมันจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนน่ะนั่นแหละครับคุณทำไปเถอะอาจจะมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับงานอดิเรกของเราหรือว่าการสะสมของเราเนาะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนน่ะมาเข้าใจเราได้ทุกๆคนหรอกอย่างช่วงปีที่แล้วอ่ะผมก็เริ่มขายของเนาะแน่นอนพอมันเป็นแค่ไอเดียก็ไม่มีใครที่จะเห็นด้วยอะไรกับผมหรอกแต่พอมันออกหน่อออกผลมาบ้างเงี้ยทุกคนก็จะเริ่มมาแสดงความยินดีกับเราอยู่ที่ว่าเรามองในแง่ร้ายว่าตอนที่เราทุกข์อ่ะไม่มีใครเห็นค่าเราแล้วพอเราได้ดีทุกคนก็เข้าหาหรือว่าจริงๆเขาก็แค่อยากจะชื่นชมความสำเร็จของเราส่วนตอนที่เขาไม่ได้จะเชื่ออะไรเราตอนที่เรามีแค่ไอเดียก็เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเห็นไง ช่วงปีที่แล้วก็มีนะที่มีคนมาพูดกับผมแบบว่า คิดว่าก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดของผมนะว่าโมเดลอ่ะมันเป็นสินค้าที่จะไปต่อยอดรายได้หรือออกดอกออกผลรายได้อย่างที่ผมเคยพูดไปว่ามันก็เหมือนการลงทุนในระดับหนึ่งแต่ในมุมของผมอะผมมองว่าถ้าคุณซื้อมา 1,000 อย่างเงี้ยคือ 1,000 บาทเนี้ยมันจะไม่หายไปหมด 1,000 บาทแน่นอนถ้าคุณคิดจะขายมันนะสมมุติผมยกตัวอย่างเป็นตัวโกคูซูเปอร์ฮีโร่3ตอนนั้น 2,400 ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะดราม่าเนาะเพราะปกติเขาไม่มีใครซื้อกันราคาเนี้ยแต่ทุกวันนี้ถ้าจะเอามือหนึ่งจริงๆก็เกือบ 3,000 แล้วส่วนขาดทุนถามว่ามีไหมมีเยอะเยอะมากด้วยโมเดลกับทุกตัวในเนี้ยเชื่อว่ากำไรอาจจะหายไปแล้วประมาณเกือบ 40% หนักๆหน่อยก็ 50% แต่ก็นั่นแหละมันก็ไม่ใช่ว่าเงินที่เราซื้อไปทั้งหมดมันจะสูญเปล่าไปเลยจริงไหม ผมก็เลยอยากจะบอกกับคนที่สะสมโมเดลหรือว่ามีงานอดิเรกที่คนค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าใจเราเท่าไหร่ว่าเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนจริงๆทำต่อไปเถอะครับอย่างที่บอกไปเนาะมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆที่จะมีคนบางคนไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของเราแต่ละคนก็ต่างมุมมองครับบางเรื่องเราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเขาก็สามารถที่จะไม่เข้าใจเราในบางเรื่องได้เหมือนกัน ถามว่าจะอธิบายคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรายังไงบ้างให้เขาแบบเข้าใจเรามากขึ้นผมมองว่าก็ไม่ต้องไปอธิบายอะไรครับอย่างน้อยก็มีผมคนนึงนะครับที่เห็นด้วยกับงานอดิเรกหรือว่าการสะสมโมเดลยกเว้นคุณจะไปซื้อโมเดลแล้วคุณก็ไม่สามารถมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าดูแลตัวเองกับคนรอบข้างอะไรเงี้ยอันนั้นอะค่อยว่ากันจะเป็นอีกเคสหนึ่งเนาะ แต่ก็นั่นแหละเจตนาทำคลิปของผมอะผมแค่ต้องการให้คนที่สะสมโมเดลแล้วก็ชอบในโมเดลหรือมีงานอดิเรกเป็นของตัวเองแต่ยังโดนคนบางคนไม่เห็นด้วยหรือมาต่อว่าอะไรเงี้ยเป็นหนึ่งในคนที่ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันสั้นๆเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามมาดูกันว่าเราจะมาพูดคุยหรือว่ามารีวิวอะไรกันให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ